สวัสดีครับ พบกับช่องพลายทองใบพังแตงโมนะครับ เข้ามาดูพลายแก้วนะครับ ตัดงา เขาก็ได้แต่งปลายๆ ออกนะครับ
นั่นนะ ห้องไม้โตอยู่น่ะ แค่สามห้อยหนึ่ง
โอ้ เจ็บเสื้อระบบเนี่ย
พูดไปอยู่ทางพูดนะ ซุ่มเจ้า พูดไปเยอะๆ หักโยนใส่เลย
คนตาดีใส่ในตัวเว้ย หรือต้องเสื้อให้ที่ทำไมก็ได้ ตาเตี้ยเพิ่มมาแน่นอน บ่ต้องเฝ้า บ่ต้องเฝ้า
ใจเย็น ตัดแล้วละ
มึงก็ว่านะ ไอ้รอดอยู่ละ บินมาเซอร์นะแม่ก็ได้มาหรอ
เธอนั่งหน่อยดิ เธอ เอาไปเท่าคะแนนเท่าไหร่ลุง
มันคือแต่มันใส่รถอยู่
ลุง คะแนนเท่าไหร่ดิ เอ้ย
ก็ได้แต่งหล่อพี่แก้วนะครับ เอา
งามคักเลย งามงาม ต้องเฝ้า ต้องเฝ้า
อะไร
ฉลองสเปซอีกเป็นอะไร
แก้วนะครับ พี่แก้ว คุณช่องพลายแก้ว ไอ้
ก็
รอครับ แต่งรอครับ นี่จะเป็นพิธีตัดที่ถูกต้องแล้วนะครับ มีหมอเฒ่า หรือว่า หมอสดัง ครูบาใหญ่นะครับ ตอนนี้ ทาง สวดท่อง ดีหรือว่าบอกกล่าวนะครับ ทำพิธีกรรมนะครับ
ตะดองเกิดจะไม่นะ ดองอยู่ที่ไหนจ้ะ เอาดะเลย
แก้วนี้เป็น
เออ เท่ากับมัด เออ มัด เออ มีว่าบอลไอ้บอล
มีการถามว่าตรงนี้ไหม ตรงนี้ถูกหรือยัง เจ้าของช้างหรือว่าพ่อควาญบอกยังไม่ถูก หมอช้างนะฮะ ก็ต้องกระเถิบไปอีก ประมาณนี้ เสร็จนะครับ
เลย เลย
ตลอด เออ ให้รุด
มอง
โดยคุณตาเหมานะครับ
ได้แล้วเขาเลยยังหนาสีนะ
นี่ครับก็ได้แต่งข้างขวานะครับ แต่งหล่อนะครับ แต่งหล่อ
ต้องค่อยๆ ไปเรื่อยครับ เราไปกดแรงเดี๋ยวเราเรื่อยก็หัก
พี่ ช่องของเขาก็เป็นกล้วยอาเกียงพลายแก้วสักใบนะครับ ของพี่สมัยเองนะครับ ช้างพี่สมัยนะครับ
งาแบบนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงมาก
อยู่ครูก็ได้เลยบ่จังสนิท อยู่ครูได้เลยอยู่สบายละ ละสนุกสบายเนาะ ยายจะรับเลย บาท รับเลยเด้อยาย ยายอยู่สบาย รับเลยบาท
คนตัดก็เป็นคุณตาเหมานะครับ เป็นคนตัดเอง พรานหนุ่มเสกนะครับ เจ้าของหนุ่มเสกนะครับ ตาเหมาเป็นคนตัดนะครับ
ตัดลูกเลยบาทยาย
ก็ได้ทำการตัดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่ถัง ก็มาหาตาบุญมานะครับ ตาบุญมา
มาเรียนสวัสดีจ้าสวัสดีครับคุณบุญอ้อมครับผม
เห็นอยู่กันจำนี่เห็นว่าไกลเลย
หล่อมากเลยครับ
หลังจากที่ตัดแต่งรอแล้วครับก็จะเป็น
มาหากหาเสียกสิ
ภาพแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวสัตว์ระบาดมาไม่ได้
รอ รอเลยนะครับ
เดี๋ยวเนี่ย
แก้วนี่รอเลย
สัตว์อ่อนยอม เจ้า
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
จำเอจิสัตว์อ่อนอุเทานภูจำกินหัวบนที่ก็มาจำสัตว์อ่อน
เนี่ย
ของครั้งน้านุเท่า
หอแรกนะเขา ไง
น้องอนุเท่าฮะเกีย
โอ้อันนี้
เนี่ยเหาะ
งากระดินของพายแก้วครับนี่
นอนนอนเนี่ย ครับผม
นี่ครับนี่ที่คุณ ตาบุญมาถืออยู่นี่ครับ งาดินของพายแก้วนะครับดูนี่
จะให้คุณตาปลูก ขวัญให้
ให้คุณตาผูกขวัญให้ครับผม
ทำอะไรครับทำอะไร
มาต่อนอกว่าต่อนอก
ตอนใช่มันไม่ตอนใช้เดี๋ยวเรากินเสื้อเพื่ออื่นใช่ลุ่มโน่
สัตว์ปมมันไงเราตาลักมันก็เรียกเราจุเลย โอ้ เลียใจดิเลียใจไพ่แก้วดิเลยของหลายแต่ว่า
คุณตอนช้างนี่อายุกี่ปีคะ ใครกัน
นะ
ตาอายุมาแค่หมวย
98
อยู่ในของดีๆเลยเนาะตา
98 ครับคุณตาบุญมาอายุ98แล้วนะครับผมโอ้เลย2 ปี
เลย 2 ปี
ถึง100 ปีครับโอ้อายุยืนมากครับคุณตาครับผม
ว่าไงบุญมามาฮอนแล้วเฮ็ดจังได๋ไพ่แก้วมันต้องคำต้องพูดแล้วเนาะ
คุณตาก็จะไป
ครับ
ผูกขวัญให้กับพลายแก้วครับ
คุณตาก็
ผูกขวัญครับเสริมหล่อแล้วก็เรียกขวัญให้ไม่คำไม่คูณนะครับผม
ตัดกวางเลยตะโดมาเจ้ามัง แต่อันนี้โจรที่จังกระโดดมวยทำกวางมวย
นี่เกิดมาเท่านั้นเป็นของคุณพลายแก้วเองนะครับ
ตะเบ้า มากระโตซ้อน
คุณตายังไปได้ตลอดไปได้ตลอดครับคุณตาครับผมคุณอ้อมครับผมคุณอ้อมครับ ถ้ามีคนไปรับไปส่งแกไปได้ตลอดนะครับผม
เออฮะ คุณเดือนละเออใช่
กันจัดเลยทำไง
วันนี้ควานลูกซี่ก็มาครับ
เออฮะ
ไปโซ่ว่ะ
มาช้าแต่ก็มา
กัดตอแล้วก็ต่ออันริงกับยาเอริงกับยากัดต่อ
นี่ทีมงาน
เออกับคุณเดือนละ
สวัสดีครับ
ทีมงานครับผม
เท้าปอเลยเด้ลูกเท้า
งานควานช้างมาร่วมมือช่วยกันครับผม
ลูกเท้าลูกเท้าปอเลยเด้
ส่วนทางนู้นก็เป็นกองเชียร์ครับพี่น้องกองเชียร์ครับผมกองเชียร์ครับ
ปอเลยกี้ เชิญลูกเท้าปอเลยที่ไปสัตว์ริงกับยาลอยอันริง
กองเชียร์ครับผม
ถ้าอยู่ข้างในคนเยอะกว่านี้อีกเนาะ
ครับ อยู่บ้าน20 หลังเลยเงียบเลยครับผม
<laughs> อันนี้20 บังไกล
แต่ไปอันยาวนะท่านปอหัน
ก่อนอยู่เอาเออฮะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลัง เรียกขวัญให้กับพลายแก้วนะครับผม
เลยดอกริงตัดดอกริง เปลือยดอกเลยละพี่มันลอง
ความจำก็ยังดีนะความ
โอ้สวัสดีครับ
จำดีครับผม จำดีมากเลยครับ
ว่าไงครับเรียกว่ามีปัญหาอะไรครับ
คุณบุญอ้อคุณตูนครับ คุณบุญอ้อมครับผมช่างครูความหมายครอบครัว
พาแกเป็นไรครับไหนดูให้
ความหมายครับขอบคุณครับคุณมุตานะครับผม
ทางไหนครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ นะคะ
นี่ครับ ก็ได้ทำการเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ของปู่นู่น
ได้ครับผม ดูย้อนหลังได้
อย่าไปอยู่ข้างหน้า ลูกมาทางนี้
เนี่ย เราซัดแล้ว ยังไม่เข้าอีกแล้ว
ซัดไปเลย นี่กี่ จะเล่าว่าเจ้าซัดกระบืนเด้อ เฮ้ย กี่ซัดกระดอบเลยเจ้า กินตั้งแต่เท่ากัน เออ เราคือแซงกัน
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องพลายทองใบพังแตงโมนะครับ สวัสดีครับ
อันเป็นเรื่องกับกูที่น้องมัน